สวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะพี่น้อยสวัสดี
ค่ะ
พี่น้อยครับเป็นผู้ที่ฝันแม่นเสียดเนาะว่าหั่นเนาะ
ค่ะ
เสียด
เสียดสิวเสียดสิวครับ
พิษแต้มเดียว
ค่ะ
หาหนึ่งเนาะครับเนาะ
จ้ะ
หาหนึ่งหนึ่งหามันมาออกหกหนึ่งครับ เอฟซี
จ้ะ
บ่เป็นหยังครับงวดนี้แก้มือใหม่ครับฝันแนวไหนครับ
ฝันฝันสดๆร้อนๆได้เมื่อคืนนี้ฝันว่าอยู่บ้านนี่จัดงานศพ
ครับผม ครับ
ตอน
เนี่ยศพนั่นศพนั่นเป็นศพผู้หญิง
ครับ
ศพที่ตายว่ะ
โอ้ตัวผู้หญิง
แม่นศพผู้หญิง
ครับ
บัดนี้ ความฝันของข่อยความอันนี้ของข่อยข่อยไปงานศพวันซะ
ค่ะ
ก็ว่าจะไปซอยงานศพเพิ่นนั่นน่ะก็ไปเคาะโลงนั่น
ครับ
จังไดจังพะโวขึ้นมา
โอ้ยลุกขึ้นมาเลย
อันอัน <laughs> ลุกขึ้นมาเลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าหรือว่ามันสิออกอันนี้บ่สี่ศูนย์มาเนาะผู้หญิงก็สี่มาละ
โอ้ผู้หญิงสี่ครับ
ผู้หญิงสี่
แม่นผีก็ศูนย์
ไทยกับศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ผีเกิดตายกับศูนย์ ครับ
ตะบัดตานี่ก็เลยอันบัดนี้ข่อยว่าอัน ไปซอยงานศพแล้วก็เลยว่าสิกลับเมื่อมันโดดน้ำมาอันผีตัวนั้นน่ะ
โอ้นำมาเลย
น้ำมาน้ำมาหอดเงื่อนพี่ได
ครับ
เพิ่นว่าอันมึงบ่ถาเอาอีหยังเนาะมึงบ่ถาเอาแนวกินบ่บ่ข่อยบ่เอาหรอกข่อยสิเมื่อก่อนข่อยว่า
ครับ
มาบัดนี้คันคันมึงบ่เอากูก็สิเอาอันเขียนอันนี้ให้มึงเพิ่นว่าเบิ่งจังหนึงก็คือจังสิบห้าหรือว่าอันนี้ล่ะ
อืม
อ่ะแต่ว่าเพิ่นเขียนใส่มือให้ได้
ครับผีนั่น
ผีน่ะ
ครับ
เขียนเขียนตัวเลขใส่มือให้
เขียนตัวเลขใส่มือ
อืม
สิบห้าหรือว่าสี่หนึ่งนี่ล่ะ
อืม
สิบห้า
มันน่ะเบิ่งบ่คักปานใดหั่นน่ะ
อืมสิบห้า
ค่ะ
เจ้าของก็ย้านแน่
ครับ
ว่าเป็นหยังคือนำมาตายไปแล้วเป็นหยังคือนำมา
อืม
ครับสิบห้ากับสี่หนึ่ง
จ้ะ
คันถ้าเป็นแปลเอานี่เป็นสี่ศูนย์
มันสิ จ้ะ
ครับบ้านเลขที่ครับบ้านเลขที่เท่าใดครับ
หนึ่งหกสอง
บ้านเลขที่ของคุณพี่เพิ่นหนึ่งหกสองครับ เอฟ ซี ครับหนึ่งหกสองก็งามเนาะเป็นเลขสามตัวครับเลขสามตัวมีบ่ครับนี่ครับพี่น้อย
จ้ะ บ่บ่มีแต่อันนี้แหละคือว่าเป็นสี่ศูนย์นี่
ครับ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
ครับ
ครับศูนย์หา
หนึ่งห้าหนึ่งห้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์
เออ
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าซื้อขึ้นไว้บ่นำบ่ครับ
จ้ะ
โอ้ครับผมเอาเอาลองเบิ่ง
เพราะว่าข่อยฟันมึงงวดบางหันนั่นมีผู้เฒ่ามาเขียนเขียนเด็กใส่ใส่แขนนี่ก็ยังอันอยู่ได้ยังออกเด็กไข่อยู่เลย
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเขียนเป็นเด็กเก้า
ครับ
เก้าเจ็ดนะแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าสิตีเป็นหยังกับบ่จักแต่ว่าหากเขียนเด็กเก่าใส่แขนข้างซ้ายนี่
ครับ
อืม
ผู้เฒ่า
อืม
วันนี้ก็มาฝันอีกว่าผัวหันผูกข้อตาย
ครับ
ผูกข้อตายวันนี้
ฝันถึงบ่ได้ครับนี่
เบิ่งอาทิตย์บางหันนี่ละ
โอ้
ผูกข้อตายก็เรียกว่าจะตายเป็นผีแล้วจะเป็นหยังจะคือนำมาข่อยว่า
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ทกข้อเพิ่นโอ้ยตายแล้วก็ยังไปไสก็นำไปอันผัวนั่น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าจักสิออกเลขไทยจักจักบ่แต่ว่าเขาออกแล้วเลขลาวหมู่เพิ่นก็ถือแม่น
เลขเล่าออกแล้ว อันนี้เป็นเลขไทยเนาะครับเนาะรัฐบาลไทย
ค่ะ
อายุจักปีคะอายุ
ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
ผัวนั่นสี่สิบเอ็ด
สามี
หัวสี่สิบเอ็ดปี
โอ้ สี่สิบเอ็ด
แม่น
ลองเบิ่งครับเขียนเพิ่มเติมนำ
เข้ากับเลขอันนั้น ฟ้าโล่งพอดีเนาะค่ะเนาะสี่หนึ่งอายุ
ค่ะ
ครับ
ผัวนั่นสี่สิบเอ็ดปี
ครับการถ่ายมันเปเอานี่ครับผมอิหยังครับ
อันบัดนี้ บัดนี้ที่นั่นก็หกสองแม่นบ่ล่ะหนึ่งหก
ครับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
หนึ่งหกสองครับ
หนึ่งหกสอง
แม่นจำนี้
ซ้ำนี่
ค่ะ
เอาครับวงกลมไว้สี่ศูนย์ครับสี่ศูนย์แล้วก็ผีเขียนเลขใส่ในแขน
ค่ะ
ครับ ตัวไหนก็ครับเขียนใส่ในแขนนี่
หนึ่งหากับสี่หนึ่ง
อืมแม่น
ครับผมเนาะ
แต่ว่า
เป็นตัวเลขสามหาง
บอกหมู่นั่นถูกดีดีแต่ว่าเจ้าของไปซื้อมันบ่ค่อยอยากอันนี้
นี่ละงวดนี่ละครับสิถึงเนาะ
ค่ะ
<laughs>
ขอให้มีโชคใหญ่ครับผมขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่น้อยขอบคุณ
ค่ะ
พี่น้อย
ครับ
ขอบคุณห
ขอบคุณ
ครับ
มาน
ค่ะ
ผมเดี๋ยวสิจด
นี่เนาะคะท่านผู้ชมเลขของพี่น้อยค่ะท่านผู้ชมฝันเมื่อคืนสดสดร้อนๆค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ไปงานศพไปเคาะฝาโลงฝาโลงเปิดเปิดออกค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ผีนั่นนำมาหอดบ้าน เขียนตัวเลขใส่มือให้พี่น้อยค่ะท่านผู้ชม เป็นหนึ่งหากับสี่หนึ่งหนึ่งห้าสี่หนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์นั่นตีเอานำคนตายนะคะเนาะสี่ศูนย์สี่ศูนย์ แล้วก็ศูนย์หาศูนย์หาค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่ของพี่น้อยกับบ้านเลขที่หนึ่งหกสองหนึ่งหกสองค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับพี่น้อยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้จบโชคมันมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่ค่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทือ ลูบปากสามเทือนะครับ ท่าปากสามเทือท่าคิ้วสามเทือแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ